สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับ จะเอาข่าวดีมาบอกแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่รอคอยกันมานานเหลือเกินนั่นเองครับผม เพราะว่าครม.ก็มีไฟเขียวให้ประกันรายได้ยางพาราตามสัญญางบกว่าหมื่นล้านบาทสำหรับเกษตรกรที่แจ้งการขึ้นทะเบียนกับกยท.ภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสี่ เท่านั้นนะครับสำหรับเกษตรกรก็สามารถเช็คตรวจสอบสถานะ ของเกษตรกรผ่านลิงก์นี่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือตรวจสอบได้นั่นเองสำหรับประกันราคายางพารานั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็เช็คกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนั่นเองครับมาดูความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ยางพารานับตั้งแต่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานและนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยที่ประชุมให้ความเห็นชอบในหลักการโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามล่าสุดก็มีความคืบหน้าตามลำดับนั่นเองวันนี้ก็คือ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณกรณ์ ตรรกวิรพัทธ์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เผยกับนักข่าวว่าโครงการประกันรายได้ยางพาราวันนี้เป็นข่าวดีที่จะแจ้งแก่พี่น้องชาวสวนยางทั้งประเทศที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็ได้เห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามระยะประกันก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ย้อนหลังไปมาถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนก็จะได้ร้อยละหกสิบและคนกรีดยางได้ร้อยละสี่สิบของรายได้ทั้งหมดรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่โดยกำหนดราคาประกันราคาไว้ดังนี้แต่ละชนิดของยางนะครับ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีก็จะได้ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ ทั้งนี้การใช้เงินโครงการประกันรายได้ยางพาราจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราทั้ง สาม ชนิดนั่นเองให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและก็แจ้งข้อมูลพื้นที่การปลูกยางกับกยท.ให้ภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึงจะได้สิทธิ์ในครั้งนี้ที่ผ่านมาจำนวนทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งแสนแปดห หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปด รายนะครับ ก็คือหนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปด รายที่จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้ นายณกรกล่าวว่าวันนี้รัฐบาลให้หลักประกันความมั่นคง ให้มาตรการการประกันรายได้ของเกษตรกรชาวสวนยาง นับเป็นอีกหนึ่งมาตรการในเรื่องของการดูแลเกษตรกรและพี่น้องชาวสวนยางพาราของรัฐบาลนั่นเองสำหรับผลการดำเนินงานโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะระยะที่สองสามารถจ่ายเงินให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพาราทั้งหมดก็คือ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ราย คิดเป็นเงินทั้งสิ้นก็ประมาณกลมๆก็ ประมาณนี้ถือว่าประสบความสำเร็จสามารถช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยทให้ได้เงินส่วนต่างของรายได้ที่ควรได้รับทำให้ชาวสวนยางมีรายได้สม่ำเสมออย่างทั่วถึง นับเป็นมาตรการทางอ้อมที่นำมาใช้กับการแทรกแซงราคายางเพื่อลดการบิดเบือนกลไกตลาดในอนาคตนั่นเอง ผู้ว่าการกยทกล่าวถึงขั้น ถึงการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางในโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่สามว่ากยทได้ออกประกาศปรับปรุงหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่ขึ้นทะเบียนกับเกษตรกรชาวสวนยาง ฉบับที่สองซึ่งเป็นการขยายโอกาสให้เกษตรกรชาวสวนยางที่แจ้งพื้นที่ปลูกยางกับกยทบัตรสีบัตรสีชมพูก็คือจำนวนทั้งสิ้นก็คือ สี่แสนห้าหมื่นหกพันหกสิบเอ็ด ราย พื้นที่สวนยางทั้งสิ้นก็คือ หกแสน หกแสนสี่ หกล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ ให้สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ภายใต้หลักเกณฑ์ที่ประกาศกำหนดไว้ทั้งนี้ขอให้เกษตรกรชาวสวนยางติดตามรายละเอียดของการประกาศเอกสารแนบท้ายประกาศต่างๆเพื่อทำความเข้าใจโดยกยทจะแจ้งรายละเอียดการดำเนินการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้ภายหลังเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลสวนยางไว้กับกยทสามารถตรวจสอบเข้าสิทธิโครงการร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามได้ที่ตรงลิงก์นี้เลยนะครับทั้งนี้เกษตรกรยางพาราชาวสวนสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราแบบอัปเดตได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ลิงก์นี้เช่นเดียวกันครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะแจ้งความคืบหน้ารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ